เรื่องมีอยู่ว่า มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ไปบรรจุราชการที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง และที่หน่วยได้จัดบ้านพักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้ก็เข้าพักตามปกติ เช้ามาก็เดินไปทำงานด้วยความสดชื่น เพราะที่นี่อากาศดีไม่มีมลพิษ แต่ทุกคนที่หน่วยตื่นเต้นและถามว่า ผู้หมวดนอนหลับสบายดีไหม น้องผู้หญิงตอบว่าหลับสบายดี อีกคนถามว่า หมวดคะ หนูขอถามตรงๆนะ ไม่เจอผีหรืออะไรเลยเหรอคะ น้องผู้หญิงตอบว่า อ้าว มีผีด้วยเหรอ ทุกคนรู้ว่ามีผี แล้วให้หมวดไปอยู่บ้านพักนี้น่ะเหรอ ทุกคนจึงหลบสายตาไม่กล้าพูด เพราะดูท่าทางแล้ว ผู้หมวดสาวน่าจะดุกว่าผี ในช่วงเย็นหลังจากเลิกงาน น้องผู้หญิงจึงเดินไปถามทหารที่เฝ้าเวรยาม เพราะสังเกตว่าเมื่อวานมีมาเฝ้าตั้ง6คน แต่วันนี้มีมาเฝ้าแค่2คน คนหนึ่งตอบว่า นายมาอยู่ได้1คืนแล้ว พวกเราก็อุ่นใจครับ น้องผู้หญิงเดินกลับบ้านพักแบบงงๆ คืนที่2 คืนที่3 ผ่านไปได้ด้วยดี คืนที่4 วันนี้เป็นวันพระใหญ่ น้องผู้หญิงเปิดประตูตู้เสื้อผ้า เห็นหน้าสาวงามคนหนึ่ง ดวงตาโต สวยแต่ดูน่ากลัว ปากเรียวสีแดงสด กำลังยิ้มให้ แต่น้องผู้หญิงตกใจนิดหน่อย แล้วก็คิดว่า หน้าฉันก็ไม่ใช่ ตู้เสื้อผ้านี้ก็ไม่มีกระจกด้วย ใบหน้านี้มาจากไหน แล้วน้องผู้หญิงก็ไม่สนใจคิดต่อ ก็เข้านอน กลางดึก น้องผู้หญิงปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ จึงเดินออกจากห้องนอน ซึ่งจะต้องผ่านห้องโถงใหญ่และห้องนอนอีก2ห้อง น้องผู้หญิงได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันในห้องโถง แต่ก็ไม่สนใจ เมื่อเสร็จธุระก็กลับมานอน แล้วก็ฝันถึงผู้หญิงใบหน้าสวยคนนั้นที่เห็นที่ประตูตู้เสื้อผ้า นางนั่งร้องไห้อยู่กลางห้องโถง รำพึงรำพันถามว่า คุณพี่ฆ่าฉันทำไมเจ้าคะ ถามซ้ำๆจนน้องผู้หญิงตื่น เช้ามาไปทำงาน ก็เลยสอบถามกับคนที่เคยถามว่า หมวดไม่เจอผีอะไรเลยหรือยังไงคะ สอบถามแล้วได้ความว่า บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านพักเก่าแก่ อายุเป็นร้อยปีแล้ว ไม่มีทหารคนไหนอยู่เกินครึ่งชั่วโมงได้เลย จะต้องวิ่งแจ้นหอบกระเป๋าออกมาร้องโวยวายกันทุกคน จนกระทั่งผู้หมวดสาวคนนี้ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ใครๆก็คิดว่าตำแหน่งนี้ตั้งกันขึ้นเองหรือเปล่า เพื่อจะยัดคนคนนี้เข้าทำงาน จึงให้ผู้หมวดสาวไปพักที่บ้านหลังนี้ เพื่อจะกลั่นแกล้งให้ตกใจกลัว แล้วลาออกจากราชการไปเลย ประวัติของบ้านหลังนี้ เดิมเจ้าของเป็นแม่ทัพ มีภรรยาเป็นนางรำ ก่อนออกรบ กลัวว่าภรรยาจะมีชู้ จึงฆ่าแล้วขังไว้ที่ห้องเก็บของ แม่ทัพก็ไม่ได้กลับมาที่นี่เหมือนกัน เพราะเสียชีวิตในสนามรบ ทหารที่มาเข้าเวรยาม เคยเห็นนางรำมายืนคอยท่านแม่ทัพอยู่ที่ชานบ้าน ดึกดื่นก็มีเสียงกรีดร้อง บางทีก็ออกมาเดินให้เห็น บางครั้งก็มีเสียงดนตรีไทย แล้วก็จะมีนางรำรำให้ดู ทหารเวรยามรุ่นต่อรุ่นเห็นกันทุกคน น้องผู้หญิงพอรับรู้เรื่องราวแล้ว ช่วงพักกลางวันก็เลยเดินกลับบ้านพัก เพื่อไปรื้อดูข้าวของที่ห้องแต่ละห้อง ซึ่งแต่ละห้องถูกคล้องโซ่และใส่กุญแจไว้อย่างแน่นหนา น้องผู้หญิงให้ทหารช่างไปช่วยเปิดดู พบหีบเหล็กโบราณ มีผ้านุ่ง ผ้าถุง ผ้าสบายพับไว้เรียบร้อย บางชิ้นก็ลุ่ย แต่บางชิ้นสภาพดีเกือบ 90% มีกลิ่นหอมแปลกๆ ร่างนางรำไม่มีแล้ว ก็น่าจะเป็นฝุ่นไปแล้ว แต่ที่แน่ๆ วิญญาณของนางยังไม่แตกดับหรือไปไหน น้องผู้หญิงกลับมาบ้านที่กรุงเทพเล่าเรื่องที่เจอให้พี่สาวฟัง จึงพากันไปหาซินแส จากนั้นทุกอย่างก็จบลงด้วยดี วิญญาณของนางรำก็ได้ไปสู่สุคติ บ้านพักทหารหลังนั้นก็เป็นบ้านทรงไทยที่สวยงามและน่าอยู่ ทหารเวรยามก็ไม่ต้องมาเฝ้ากันถึง6 คนอีกต่อไป
ที่ ลีที่ลีปม หลับตาจะร้องไห้เร็ว ใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู